พาดหัวข่าววันนี้ บัตรคนจนปี 2564 เพิ่มเงินบัตรคนจน 4.95 หมื่นล้านบาท บัตรคนจนเดือนกรกฎาคม 63 คืบหน้าเยียวยาบัตรคนจน 3,000 บาท เสนอรัฐบาลเยียวยานักเรียน 3,000 บาท รับชมรายละเอียดในคลิปนะครับกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ งบประมาณปี 2564 เพิ่มเงินบัตรคนจน 4.95 หมื่นล้าน ถึง 3 ปี รบ.แจกผู้มีรายได้น้อย 1.9 แสนล้านพลเอกประยุทธ์ชงร่างพรบ.งบปี 64 เข้าสภาสัปดาห์หน้า พบจัดสรรงบสนับสนุนกองทุนประชารัฐสวัสดิการช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการ 14.6 ล้านคน 4.95 หมื่นล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนกว่า 9.5 พันล้านบาท เผยตั้งแต่ปีงบ 61 ถึง 63 รัฐบาลจัดสรรอุดหนุนเงินเข้ากองทุนแล้วเป็นเงินกว่า 1.9 แสนล้านบาท สำนักข่าวอิสรา รายงานว่าร่างพรบ.งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีครม.เตรียมเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวันที่ 1-3 กรกฎาคมนี้รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณให้กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม เพื่อสนับสนุนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นวงเงิน 49,580.83 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 63 กว่า 9,500 ล้านบาท ทั้งนี้ในระหว่างปีงบประมาณ 2561 ถึง 2563 รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยและเกษตรกรที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านกลไกกองทุนประชารัฐสวัสดิการเป็นเงินรวมแล้วกว่า 1.9 แสนล้านบาท ขณะที่ปีงบประมาณล่าสุดคือปี 63 รัฐบาลจัดสรรงบสนับสนุนกองทุนประชารัฐสวัสดิการเป็นเงิน 40,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการ ซึ่งปัจจุบันมีจำนวน 14.6 ล้านคน ขอขอบคุณสำนักข่าวอิสรา อัปเดตบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกรกฎาคมเงินเข้าวันไหน ข่าวนี้จากฐานเศรษฐกิจโพสต์เมื่อ 28 มิถุนายน 2563 อัปเดตบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกรกฎาคม เงินเข้าวันไหน สำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กระทรวงการคลังจะโอนให้ผู้ถือบัตรเป็นค่าสินค้าในทุกๆวันที่ 1 ของเดือน และเดือนกรกฎาคม 2563 บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าวันไหนจำนวนเท่าไหร่บ้างติดตาม บรรทัดจากนี้ 1. กรกฎาคม 63 โอนเงินค่าสินค้าจำนวน 200 บาท ค่าโดยสารสาธารณะ 500 บาท ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน 15 กรกฎาคม 2563 เงินคืนภาษีแวต 5% สูงสุด 500 บาท เงินพิเศษผู้สูงอายุ 50 และ 100 บาท 18 กรกฎาคม 2563 ส่วนลดค่าน้ำประปา 100 บาท ส่วนลดค่าไฟฟ้า 230 บาท ส่วนความคืบหน้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครม.ได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังดำเนินโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจาก ไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ของกระทรวงการคลังโดยจ่ายเงินเยียวยาผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1,000 บาท ต่อเดือนระยะเวลา 3 เดือน เดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2563 โดยกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆในช่วงที่ผ่าน มีการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวนทั้งสิ้น 1,164,222 คนรวมเป็นเงิน 3,000 บาทต่อคน วงเงินประมาณทั้งสิ้น 3,492,666,000 บาท โดยไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใด ขณะนี้ กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบขั้นตอน ให้แล้วเสร็จเพราะครม.อนุมัติให้ตรวจสอบ แล้วเสร็จภายใน 1 เดือน หากวิเคราะห์การโอนเงินเข้าบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีความเป็นไปได้ 2 แนวทางดังนี้คือ โอน 2 งวดแรกจำนวน 2,000 บาทเข้าบัตรในเดือนมิถุนายน 2563 และโอนงวดที่ 3 จำนวน 1,000 บาทเป็นจำนวนทั้งสิ้น 3,000 บาท 2. โอนเงินทั้งหมด 3 งวดจำนวน 3,000 บาทภายในเดือนกรกฎาคม 2563 อย่างไรก็ตามถ้าดูความเป็นไปได้ในขณะนี้กระทรวงการคลัง น่าจะโอนเงิน งวดเดียว 3,000 บาท เพราะเหลือเวลาอีก 3 วัน ก็จะหมดเดือนมิถุนายน ดังนั้นมีความเป็นไปได้อย่างมากที่กระทรวงการคลังโอนเงินเยียวยา บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 3,000 บาท ส่วนกำหนดวันจ่ายเงินครม.จะทำหน้าที่เคาะวันโอนเงินอย่างเป็นทางการ ขอขอบคุณสำนักข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับ เสนอรัฐเยียวยานักเรียนคนละ 1,000 บาท ลดภาระผู้ปกครองเปิดเทอม ข่าวนี้จากฐานเศรษฐกิจนะครับ สส.พรรคประชาธิปัตย์ เสนอรัฐบาลเยียวยากลุ่มนักเรียนป.1 ถึงม.6 คนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนช่วยลดภาระผู้ปกครองช่วงเปิดเทอม หลังผลสำรวจพบโควิดกระทบพ่อแม่รายได้ไม่เพียงพอ พึ่งพาโรงรับจำนำมากขึ้น นายเทพไท เสนพงศ์ สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว กล่าวถึงกรณีที่คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาลัย ร่วมกับสำนัก วิจัยซูเปอร์โพล มหาลัยมหิดลทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อ ตัวเลือก หรือทางออกของสภาพคล่องทางการเงินกว่า 1,200 ตัวอย่าง ครอบคลุมประเทศระหว่างวันที่ 1 มีนาคมถึง 25 มิถุนายนที่ผ่านมาพบว่าคนไทยส่วนใหญ่ขาดสภาพคล่องต้องพึ่งโรงจำนำ ต้องยอมรับความจริงว่าวิกฤตไวรัส โควิด-19 ในครั้งนี้มีผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจในทุกระดับ ตั้งแต่ มหาเศรษฐีคนรวยถึงคนจนรากหญ้า ซึ่งแตกต่างวิกฤต ฟองสบู่แตกหรือวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่ส่งผลกระทบเฉพาะนักธุรกิจนักลงทุน หรือสถาบันการเงินเท่านั้น ซึ่งประชาชนคนรากหญ้าได้รับผลกระทบน้อยมาก แต่วิกฤตไวรัสโควิด-19 ในครั้งนี้กระทบตั้งแต่มหาเศรษฐี นายธนาคารเจ้าของกิจการโรงแรม ธุรกิจรายใหญ่ ธุรกิจรายย่อย ร้านอาหาร จนถึงร้านค้าขายของชำ และประชาชนผู้หาเช้ากินค่ำ มีคนตกงานไม่มีรายได้เลี้ยงชีพ ทำให้คนชั้นกลางหรือระดับรากหญ้าต้องหาทางออกโดยการพึ่งพาโรงจำนำเพื่อนำเงินมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ กำลังมีการเปิดเทอมใหม่ของโรงเรียนต่างๆในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ พ่อแม่หรือผู้ปกครองของนักเรียนต้องหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเปิดภาคเรียนใหม่ เมื่อไม่มีรายได้หรือเงินเพียงพอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายของลูก จึงจำเป็นต้องหาที่พึ่งสุดท้าย คือพ่อแม่เข้าโรงรับจำนำก่อนลูกเข้าโรงเรียน จึงอยากจะเรียกร้องตามข้อเสนอเดิมที่เคยเสนอต่อรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาแล้ว ขอให้มีการเยียวยากลุ่มนักเรียนคนละ 1,000 บาท จำนวน 3 เดือนให้แก่นักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นนักเรียนในระดับศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งในขณะนี้พ่อแม่ผู้ปกครอง เรียนกำลังรอคอยความชัดเจน และความช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่ จึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลรีบดำเนินการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มเด็กนักเรียนทุกคนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในสังกัดโรงเรียนรัฐบาลและเอกชน ก่อนจะมีการเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ด้วย ขอขอบคุณ สำนักข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับ